ถ้าใครชอบรถสวยเดิม ผมต้องบอกว่าคุณมาดูคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับฟรีดาวน์ด้วยนะครับ เหลือเงินกลับบ้านด้วยนะครับ ราคาที่ผมตั้งนั่นก็อยู่ที่เท่าไหร่นะ
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
กับเบนซ์นะครับ ซี แอล เค สองร้อย เขาคือดับเบิลยู
คอมเพรสเซอร์
สองศูนย์เก้า
ใช่ครับ
นะครับ รถคันนี้เป็นรถแค่ สอง มือแท้ๆ วิ่งน้อย แสนห้าหมื่น
ใช่ครับ
กิโล การันตีไม่แท้ไม่มีการกอ
ใช่ครับ ใช่
หาแบบนี้ผมบอกเลยว่าหาโคตรยาก
ใช่แล้ว
ไปวิ่งหาดูเยอะๆเลยในตลาดนะครับ
ใช่
รถคันนี้เป็นแพ็กเกจจาก Elegant มาครับ
ใช่ครับผม
ดูดิ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถเบนซ์ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์แท้ด้วยเพราะว่ารถรุ่นนี้ส่วนใหญ่เลยจะเป็นจดประกอบกับเป็นรถพวกประมูลศุลกากรอะไรพวกนี้จะใช้เยอะ
ใช่ กรมศูนย์ใช่ ใช่ครับ
แต่คนนี้ได้เป็นศูนย์ไทยแลนด์เลย
แต่แล้วแต่คนชอบนะ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
รถคันนี้ประกอบเยอรมันแท้ๆนะครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ
นี่นี่นี่
เบลทุกอย่างใช้งานได้
นี่แล้วเราเปิดประตู นี่ปิดกลับปุ๊บนี่